รู้ไหมครับว่า Apple เพิ่งจะทุ่มเงินก้อนโตแบบเงียบๆ ไปกับความลับชิ้นหนึ่ง ความลับมูลค่ากว่า สองพัน ล้านดอลลาร์ ที่อาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราคุยกับเทคโนโลยีไปเลยก็ได้นะครับ ทุกอย่างมันเริ่มมาจากการซื้อบริษัทสตาร์ทอัพเล็ก ๆ แห่งหนึ่งแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย วันนี้เราจะมาแกะรอยความลับนี้ไปพร้อม ๆ กันครับ สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท เยอะมากนะครับ ตัวเลขนี้คือจำนวนเงินที่ Apple ยอมจ่ายเพื่อบริษัทสตาร์ทอัพที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนด้วยซ้ำ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่การซื้อบริษัทเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่บอกใบ้ถึงอนาคตของ Apple ได้เลย โอเคครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันใน ห้า ประเด็นหลักๆ นี้แหละครับ ตั้งแต่ภาพรวมของดีลนี้ บริษัทที่ Apple ซื้อคือใครกันแน่ เทคโนโลยีเบื้องหลังมันคืออะไร ทำไม Apple ถึงยอมทุ่มขนาดนี้ และสุดท้ายเลยคือ ทั้งหมดนี้มันจะเปลี่ยนอนาคตของเราไปได้ยังไง มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพกันชัดๆ ว่าไอ้ตัวเลข สองพัน ล้านดอลลาร์เนี่ยมันใหญ่แล้วก็สำคัญขนาดไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราเอาไปเทียบกับการซื้อกิจการครั้งอื่นๆ ในประวัติศาสตร์ของ Apple พอมาดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ ดีลของ Qai เนี่ยใหญ่เป็นอันดับ สอง ในประวัติศาสตร์ของ Apple เลยนะ เป็นรองแค่ตอนที่ซื้อ Beats Electronics เมื่อปี สองพันสิบสี่ เท่านั้นเอง แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มูลค่ามันสูงกว่าตอนที่ซื้อ PrimeSense ที่เป็นต้นกำเนิดของ Face ID ตั้งเกือบ หก เท่า โอ้โห แค่นี้ก็บอกได้ชัดเจนแล้วครับว่า Apple จริงจังกับเทคโนโลยีตัวนี้แบบสุด คำถามต่อมาก็คือ แล้วบริษัท Q.ai ที่ว่าเนี่ยเขาเป็นใครกันแน่ทำไมถึงมีมูลค่ามหาศาลขนาดนี้ ทั้งๆที่ทำงานแบบลับๆ มาตลอดเลย เหตุผลที่เราส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินชื่อ Qai มาก่อน ก็เพราะว่าเขาทำงานกันในโหมดที่เรียกว่า Stealth Mode ครับ ก็คือการซุ่มพัฒนาเทคโนโลยีแบบเงียบกริบเลย เพื่อไม่ให้คู่แข่งรู้ตัว ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่บริษัทเทคโนโลยีล้ำๆก็ใช้กัน และเรื่องนี้มันมีstory ที่น่าสนใจมากครับ คือคุณ Aviad Maizels ผู้ก่อตั้ง Qai เนี่ยเขาคือคนเดียวกันกับที่เคยตั้งบริษัท PrimeSense ที่ Apple ซื้อไปทำ Face ID ครับ มันเหมือนกับว่า Apple ไปดึงตัวตำนานกลับบ้านเลยอ่ะ พร้อมกับทีมงานหัวกะทิอีกร้อยคน กลับมาช่วยกันทำโปรเจกต์ใหญ่ในแผนกฮาร์ดแวร์ของ Apple อีกครั้ง เอาละครับ มาถึงส่วนที่พีคที่สุดของเรื่องนี้กันแล้ว เทคโนโลยีอะไรกันแน่ที่ทำให้ Apple ยอมควักเงิน สองพัน ล้านดอลลาร์เพื่อซื้อมันมา เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าอยากจะสั่งงานมือถือด้วยเสียง แต่ดันอยู่ในห้องสมุดเงียบๆ หรือบนรถไฟฟ้าที่คนเต็มขบวน คือมันก็จะเขินๆหน่อยใช่ไหมครับอ่า ปัญหานี้แหละครับ คือสิ่งที่เทคโนโลยีตัวใหม่นี้จะเข้ามาแก้ มันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า Silent Speech ครับ พูดง่ายๆก็คือ การสั่งงานด้วยเสียงแบบไม่ต้องมีเสียง ใช่แล้วครับ ไม่ต้องเปล่งเสียงออกมาจริงๆ แค่ขยับปากเบาๆ ระบบก็รู้แล้วว่าเรากำลังจะพูดอะไร สุดยอดไหมล่ะครับ แล้วมันทำงานได้ยังไงน่ะเหรอครับ อืม หลักๆ แล้วมันมี สาม ส่วนที่ทำงานร่วมกันนะครับ อย่างแรกเลยคือ เอ ไอ ที่ฉลาดมากๆ มันจะคอยดูการขยับของกล้ามเนื้อเล็กๆ บนหน้าเรา ที่ริมฝีปาก แล้วแปลออกมาเป็นคำสั่ง อย่างที่ สอง คือระบบตัดเสียงรบกวนที่เทพมากๆ และอย่างสุดท้ายคือมีรายงานว่ามันยังสามารถวัดพวกอัตราการเต้นของหัวใจได้ด้วย ทั้งหมดนี้รวมกันก็สามารถเปลี่ยนความคิดของเราให้กลายเป็นคำสั่งได้เลยครับ การซื้อครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆ มาเพิ่มนะครับ แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลย ในแผนการที่ใหญ่กว่านั้นของ Apple ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ ดีลนี้มันยิ่งตอกย้ำจุดยืนของ Apple ที่เน้นเรื่อง on device เอ ไอ มาก ๆ ก็คือให้ เอ ไอ มันทำงานจบในเครื่องของเราเลย ไม่ต้องส่งข้อมูลไปประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์ที่ไหน ซึ่งมันทั้งเร็ว ทั้งเป็นส่วนตัวกว่าเยอะ แล้วเทคโนโลยีของ Qai เนี่ยมันกินไฟน้อยทำงานบนชิปเล็ก ๆ ได้ โอ้โห มันคือเข้าทาง Apple แบบเป๊ะ ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยเวลาจะสั่งงาน Siri เราอาจจะแค่ขยับปากเบาๆ ก็พอ ไม่ต้องพูดออกมาให้คนอื่นได้ยินแล้ว ไม่ว่าจะกำลังนั่งประชุมอยู่ หรืออยู่บนรถโดยสารสาธารณะก็ตาม สะดวกขึ้นเยอะเลย แล้วสำหรับ AirPods ล่ะ โอ้โห อันนี้ก็จะทำให้ระบบตัดเสียงรบกวน มันดีขึ้นไปอีกระดับเลยครับ แล้วเราอาจจะสามารถควบคุมเพลง หรือรับสายได้ ด้วยการกระซิบเบาๆเท่านั้นเอง และแน่นอนครับสำหรับอุปกรณ์แห่งอนาคตอย่าง Vision Pro เทคโนโลยีนี้จะทำให้การสั่งงานมันเนียน เป็นธรรมชาติมากขึ้น โดยที่ไม่ต้องมาใช้controller หรือพูดเสียงดัง ๆ อีกต่อไป การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ได้กระทบแค่ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ แต่มันอาจจะกำลังเปลี่ยนวิธีที่เราโต้ตอบกับเทคโนโลยีทั้งหมดไปเลยก็ได้ มีคำพูดหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่า Apple กำลังสร้างวิธีการสั่งงานอุปกรณ์รูปแบบใหม่ทั้งหมด ที่นอกเหนือไปจากการแตะหน้าจอหรือการพูด ซึ่งมันคือการสื่อสารที่ละเอียดอ่อนและเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเอง นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วนะครับ ดีลนี้ยังเป็นการย้ำให้เห็นด้วยว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนาของ Apple ที่ประเทศอิสราเอลเนี่ยสำคัญมาก ๆ เลย เพราะเป็นที่ที่ให้กำเนิดเทคโนโลยีเจ๋ง ๆ มาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Face ID หรือแม้กระทั่งชิปตระกูล M ที่ทรงพลังที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าในอนาคต การแตะหน้าจอหรือการพูดเสียงดังๆ มันไม่ใช่สิ่งจำเป็นอีกต่อไปแล้ว เราจะสั่งการเทคโนโลยีกันด้วยวิธีไหนแล้วครับ นี่คืออนาคตที่น่าติดตามมากๆเลยครับ